2 แต้ม
ทำยังไงดี
โหแล้วเวลาเหลือเฟือนะจริงๆแล้วอะ
ไม่นะไทริสไม่ กุย กุยไม่เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คะแนนเข้ารู้ร้องอ่ะ
เฮ้ย
Oh my god
เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะ สติยังดีอยู่เปล่า สติยังดีอยู่เปล่า
เฮ้ย
จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถดูเกม NBA แล้วก็เชียร์ไปพร้อมๆกับเพื่อน
มันแน่นอน
เตรียมพบกับ NBA Payback Official Partner ของ NBA เป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้ทุกคนได้ดูเกม NBA พร้อมฟังการพากย์ไทยของพวกเราทั้งสองคน
เพื่อนๆสามารถร่วมเชียร์และก็ร่วมพูดคุยกันแบบสดๆเพราะความสนุกของการรับชมกีฬาก็คือการได้รับชมไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น เพียงคลิกลิงก์ที่โปรไฟล์สมัครเป็นสมาชิกของช่อง 23 Mania เท่านี้เองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถดูเกมไปพร้อมกับพวกเราแล้ว อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลยสวัสดีค่ะ
อย่ารอช้าคลิกที่โปรไฟล์สมัครเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตุกันมิเน่ก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เราได้ทำคลิปฟันธง NBA Finals ไปค่ะ แล้วก็ได้พูดถึงการทำทีมในยุคปัจจุบันรวมไปถึงเส้นภาษีฟุ่มเฟือยที่
ครับ
2 ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเลยค่ะมิเน่ว่า Second Apron นี่คืออะไร เส้นภาษีฟุ่มเฟือยที่ 2 คืออะไรทำไมในปัจจุบันค่ะ ทีมที่ต้องการเก็บซูเปอร์สตาร์ของตัวเองไว้ยากเหลือเกินเลย เป้าหมายของกฎนี้คืออะไรค่ะ อยู่กับพวกเราจนจบวิดีโอนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆจะเข้าใจกฎการทำทีมของ NBA ในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ Hoop Station มีโปรโมชั่นฉลองครบรอบ 5 ปีค่ะ เพื่อนๆนะคะ สามารถซื้อสินค้าได้รับสิ่งส่วนลดนะคะ สูงสุดถึง 50% ยังไม่พอค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆซื้อสินค้า 2 ชิ้นนะคะ on top อีก 5% เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถแวะเยี่ยม Hoop Station นะคะ ได้ทุกหน้าสาขาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่สยาม Discovery นะคะ M Sphere หรือว่า Central Westgate ค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่สะดวกไปหน้าสาขานะคะ สามารถเข้าเยี่ยมที่เว็บไซต์ได้เลยค่ะ www.hoopstationth.com นะคะ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดของพวกเราด้วยนะคะสำหรับสินค้าราคาปกติได้ลดถึง 10% ค่ะ และโค้ดส่วนลดในเดือนนี้ค่ะ 23HQZG ค่ะ ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เป้าหมายของกฎนี้ก่อนเลยค่ะมิเน่
ครับสำหรับเรื่องเส้นภาษีฟุ่มเฟือยที่2นะครับหรือว่า Second Apron เนี่ยเริ่มอย่างเป็นทางการในปีฤดูกาล 2023-2024 จากการตกลงผลประโยชน์ร่วมกันหรือว่า Collective Bargaining Agreement นะครับเรียกสั้นๆว่า CBA ฉบับล่าสุด ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อจำกัดการใช้จ่ายของทีมที่มีค่าเหนื่อยของนักกีฬาสูงมากเกินไป เป้าหมายของกฎนี้หลักๆนะครับแบ่งออกมาเป็น 3 ข้อ ข้อแรกเนี่ยคือทางลีกต้องการลดความได้เปรียบเสียเปรียบของทีมตลาดเล็กและก็ตลาดใหญ่ ทีมที่เจ้าของพร้อมที่จะจ่าย
อืม
เพื่อจะเก็บนักกีฬาตัวหลักๆของทีมเอาไว้ครับระดับสตาร์ระดับออลสตาร์ระดับซูเปอร์สตาร์ต่างๆเพื่อโอกาสในการประสบความสำเร็จเป็น dynasty อย่างที่พวกเราเคยได้ยินไม่ว่าจะเป็นอย่าง
อืม
Golden State Warriors อย่าง Chicago Bulls สมัยก่อนนะครับในปัจจุบันตอนนี้มันก็ทำยากมากขึ้นเรื่อยๆเรื่องที่2นะครับมันทำให้ลีกในปัจจุบันเนี่ยมีการกระจายของเหล่าบรรดานักกีฬาระดับสตาร์ระดับออลสตาร์ระดับซูเปอร์สตาร์ย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ยกลุ่มนักกีฬาเหล่านี้เนี่ยจะค่อนข้างกระจุก
อืม อืม
จะอยู่กับทีมที่พร้อมที่จะจ่ายของพวกเขาแต่ในปัจจุบันตอนนี้นะครับแต่ละทีมเนี่ยมันมีข้อจำกัดหลายต่อหลายอย่างมันก็เลยทำให้นักกีฬาเหล่านี้เนี่ยต้องกระจายไปหลายๆทีมเพื่อโอกาสในการรับเงินสัญญาที่มหาศาลของตัวเองดังนั้นฝ่ายบริหารของแต่ละทีมนะครับจะต้องใช้กึ๋นจะต้องใช้ความสามารถจะต้องใช้การบริหารที่มันหนักหน่วงเพิ่มมากขึ้นบริหารการใช้เงินนะครับเพื่อการสร้างทีมแต่ไหนจะเป็นเรื่องของแมวมองที่ต้อง
อืม
draft นักกีฬาเข้ามาจะต้องพัฒนานักกีฬาของตัวเองกว่าที่จะทำทีมได้ในปัจจุบันตอนนี้นะครับการสร้างทีมเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นการ draft การเทรดการเซ็นสัญญา free agent เหล่านี้เนี่ยฝ่ายบริหารจะต้องใช้กึ๋นมากยิ่งขึ้นเรื่องที่3นะครับด้วยกฎนี้ทำให้ลีกเนี่ยมันมีความใกล้เคียงมากยิ่งขึ้นความเท่าเทียมในการเล่นในการต่อสู้ในการสร้างทีมทางบ้านเขาจะใช้คำว่า
อืม
parity
ค่ะ
มันคือความใกล้เคียงนะครับเราจะเห็นเลยว่าทุกทีมในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากการต่อสู้แต่ละเกมมันจะสูสีทีมที่เพื่อนๆเชียร์หลายๆทีมในอดีตเนี่ยปัจจุบันตอนนี้มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับ
ถ้าเกิดจะพูดให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดเจนนะคะ เส้นภาษีฟุ่มเฟือยที่2ค่ะ เหมือนเป็นกุญแจมือเอาไว้ใส่เจ้าของทีมที่พร้อมจ่ายโดยว่าไม่สนเลยค่ะว่าจะเสียค่าปรับเท่าไหร่ ตอนนี้นะคะ เจ้าของทีมเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่สามารถใช้จ่ายแบบไร้ขีดจำกัดโดยไม่สนอีกต่อไปแล้วค่ะ และก็เห็นว่ามีบทลงโทษและมีข้อจำกัดเยอะเลยใช่ไหมคะเอมิเน่อยากให้เอมิเน่ช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยค่ะว่าถ้าหากว่ามีเจ้าของทีมคนไหนเนี่ยอยากจะใช้จ่ายเงินแบบทะลุเส้นภาษีที่2เนี่ยจะต้องโดนลงโทษอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ คือโทษหลักๆนะครับของทีมที่ใช้เงินเกินเส้นภาษีที่2เนี่ยเราสรุปออกมาให้4เรื่องแต่จริงๆแล้วมันมีปลีกย่อยค่อนข้างเยอะแต่4เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเรื่องแรกก็คือทีมเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ใช้ mid level exception ในการเซ็นสัญญาเอานักกีฬาเข้ามาร่วมทีม
ค่ะ อืม
mid level exception สำหรับทีมที่จ่ายภาษีแบบนี้ก็จะเรียกว่า taxpayer mid level exception แต่ละฤดูกาลตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ระดับประมาณ 5-6 ล้านเหรียญซึ่งถือว่าสำคัญมากๆนะครับสำหรับนักกีฬาในสัญญาฉบับแบบนี้เพราะว่ามันก็ยังถือว่ามีมูลค่ามากกว่านักกีฬาสัญญาขั้นต่ำนักกีฬาที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยก็ถือว่ามีศักยภาพในระดับหนึ่งเลยเอาเข้ามาร่วมทีมปุ๊บเนี่ยใช้งานได้ทันทีเรื่องที่2นะครับอันนี้ก็ถือว่าสำคัญคือทีมเนี่ยจะไม่สามารถ
อืม
เอาสัญญาของนักกีฬาในทีมนะครับไปแลกสะสมสัญญาเอามูลค่าสัญญาของนักกีฬาในทีมตัวเองเนี่ยรวมกันแล้วไปแลกเทรดยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าเพื่อนๆมีนักกีฬาที่อายุยังน้อยอยู่หรือว่ามีนักกีฬาสำรองหรือว่ามีนักกีฬาที่มีประสบการณ์ในทีมเนี่ยเราอยากจะไปหานักกีฬาระดับซุปตามาสักคนเนี่ยเราจะเอาสัญญาของ3คนนี้เนี่ยมารวมกันเพื่อไปเทรดแลกคนเดียวแบบนี้ไม่ได้นะครับ
อืม
นี่คือข้อจำกัดที่มันค่อนข้างยาก ทีมที่ใช้เงินเกินเส้นภาษีฟุ่มเฟือยที่ 2 แบบนี้จะต้องเทรดแบบ 1 ต่อ 1 จะต้องเทรดนักกีฬาที่มีสัญญามูลค่าเท่าๆกัน
อืม
หรือว่าสัญญาที่น้อยกว่า อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง และเรื่องที่3นะครับทีมจะไม่สามารถใช้ข้อยกเว้นการเทรดที่สร้างไว้จากปีก่อนหน้านี้ หรือทางบ้านเขาจะเรียกว่า trade exception trade exception คืออะไร ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าทีมทีมหนึ่งทีม A แล้วกัน ส่งเทรดนักกีฬาคนดังกล่าวไปที่ทีม B แต่ไม่ได้เอานักกีฬาจากทีม B กลับมา มันก็จะมีพื้นที่ของเงินที่นักกีฬาคนนั้นถืออยู่นะครับที่ส่งไปให้กับอีกทีมหนึ่งเนี่ย
อืม
ตรงนั้นเนี่ยคือช่องว่างของการเทรดเรียกว่า trade exception ทีมสามารถหานักกีฬาที่อยู่ในช่วงสัญญามูลค่าเดียวกันเนี่ยเอาเข้ามาร่วมทีม แต่ทีมที่ใช้เงินเกินเส้นภาษีฟุ่มเฟือยที่
อืม
2 จะไม่มีสิทธิ์ใช้ข้อยกเว้นดังกล่าว มันก็จะทำให้การหานักกีฬาเอาเข้ามาร่วมทีมเนี่ยยากขึ้นไปอีก และเรื่องที่ 4 ครับ อันนี้ถือว่าสำคัญที่สุดเลย คือทีมจะไม่สามารถเทรดสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกของตัวเองในช่วง 7 ปีข้างหน้าได้ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ
อืม
ตอนนี้คือปี 2025 ทีมจะไม่มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ดราฟต์รอบแรกของตัวเองปี 2033 มาพ่วงในการเทรดใดๆทั้งสิ้น อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากๆนะครับ แต่มันยังไม่หมดแค่นั้น มันยังมีข้อยกเว้นอันโหดร้ายอีก นั่นคือถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าเพื่อนๆใช้เงินเกินเส้นภาษีฟุ่มเฟือยที่
ค่ะ
2 3 จาก 5 ฤดูกาลหลังสุด สิทธิ์ดราฟต์รอบแรกของตัวเองจะโดนเลื่อนไปอยู่อันดับที่สุดท้ายของสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกปีนั้นเลย นี่คืออะไรที่มัน
โหดจริงนะข้อสุดท้ายเนี่ยใช่ค่ะ
โหดมากๆโหดมากๆครับ
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วตูนเชื่อเลยค่ะว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเห็นภาพแล้วค่ะว่าทำไมทีมอย่าง LA Clippers ถึงไม่สามารถจ่ายสัญญามหาศาลให้กับ Paul George ได้ ไม่ว่าจะเป็นอย่าง Boston Celtics นะคะหรือว่า Phoenix Suns ที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงรวมไปถึง Golden State Warriors ด้วยค่ะ เพราะว่าทีมอย่างพวกเขาค่ะจะขยับตัวยากมากๆเลย ถ้าไม่หาทางลดค่าใช้จ่าย ไม่ใช่แค่ต้องจ่ายภาษีฟุ่มเฟือยอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยแทบจะเสริมทีมกันไม่ได้ด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ จุดที่แอดมินตูนพูดเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องจริงในปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับ ดังนั้นทุกทีมเนี่ยจะต้องวางแผนการเงินให้ดี ฝ่ายบริหารเนี่ยจะต้องคิดเลยนะครับว่าจะต่อสัญญามหาศาลกับใครดี
อืม
คือมันต้องเลือกจะจ่ายมหาศาลให้กับทุกคนก็คงไม่ไหว
ค่ะ
เรื่องต่อไปเนี่ยพวกเขาจะเทรดจะเอาใครเข้ามาร่วมทีม แล้วมันมีผลกับการเงินเนี่ยมันจะกระทบกับการเงินมากน้อยแค่ไหน
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายบริหารจะต้องปวดหัวต่อไป และสุดท้ายครับ พวกเขาจะกล้าเก็บหรือว่าควรเก็บแกนหลักเอาไว้เนี่ยนานแค่ไหนจะเก็บใครเอาไว้ ปกติอยากจะเก็บสัก 4 ไปไปมาอาจจะได้แค่ 2 แบบนี้เนี่ยนะครับมันทำให้ในปัจจุบันตอนนี้การขยับตัวของแต่ละทีมมันจะยากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
คือเอาจริงๆเนี่ยที่แอดมินตูนพูดว่ามันเหมือนเป็นกุญแจมือที่ล็อกมือของเจ้าของทีมจริงๆแล้วมันมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะ
ค่ะ
มันเหมือนตัดแขนตัดขาฝ่ายบริหารไปด้วย
โอ้โฮ น่ากลัวมากเลยจริงค่ะ
มันโหดมากๆครับ มันทำให้การเทรด มันทำให้การเซ็นสัญญานักกีฬามันทำให้การบริหารจัดการสิทธิ์ดราฟต์ต่างๆเนี่ยมันทำได้ยากลำบากมากยิ่งขึ้น
อืม
คือต้องคิดให้ดีจริงๆว่าจะทุ่มเงินให้กับใคร มันไม่ได้ห้ามนะครับ ทาง NBA ไม่ได้ห้าม
อืม
ไม่ได้ คือถ้าเกิดใครอยากจะทำแบบนี้เนี่ยก็ทำไป แต่มันต้องรับผลที่จะตามมาให้ได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบมันขยับยากจริงๆนะครับ มันเลยทำให้ลีกในปัจจุบันตอนนี้มันมีความใกล้เคียงมากยิ่งขึ้น เหล่านี้คือกลไกครับที่ทาง NBA เขาพยายามที่จะปรับเปลี่ยน ดังนั้นเพื่อนๆอย่าแปลกใจที่ใน NBA Finals ในครั้งนี้เนี่ยเราเห็น Indiana Pacers เข้าชิงกับ OKC Thunder สองทีมนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างชัดเจนเลยนะครับที่เขาลงตัวเหมาะเจาะทุกอย่างเกี่ยวกับกฎเกณฑ์กลไกต่างๆในปัจจุบัน และทั้ง 2 ทีมนี้ถือว่าเป็นคู่ชิง NBA Finals คู่แรกในประวัติศาสตร์นะครับที่ใช้เงินไม่เกินแคปไม่ต้องจ่ายภาษีฟุ่มเฟือยใดๆทั้งสิ้น ตั้งแต่ที่ NBA เริ่มมีระบบการใช้เงินภาษีฟุ่มเฟือยเริ่มเก็บภาษีฟุ่มเฟือยนะครับในปี 2002 คู่นี้คือคู่แรก ในปีนี้มูลค่าของแต่ละทีมนะครับที่อยู่ในภาษีฟุ่มเฟือยคือใช้เงินเกิน 170.8 ล้านเหรียญ Pacers ในฤดูกาลนี้ใช้ 169.1 ในขณะที่ OKC Thunder เนี่ยน้อยกว่า Pacers อีกนะ 164.9 ล้านเหรียญ นี่คือคู่แรกใน NBA Finals ครับ ไม่ต้องจ่ายเงินเยอะสร้างทีมมาดี ลงตัวมากๆ
ดังนั้นใน NBA Finals นี้ค่ะ ถือว่าเป็นซีรีส์ของ gen ใหม่อย่างแท้ทรูค่ะเทรนด์ในยุคปัจจุบันก็คือผู้เล่นต้องอายุน้อย
จริง
ทีมต้องพัฒนาฝีมือผู้เล่นให้เก่งแบบก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้น
อืม
เคมีในทีมจะต้องลงตัว ผู้เล่นต้องช่วยกันเล่น สำรองต้องก้าวขึ้นมาทดแทนตัวจริงได้ จะไปแบบคอยพึ่งนะคะ คนไหนที่แบบแบกทีมแบบดูโอหรือว่า trio เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วค่ะ และยังไม่พอค่ะ เชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าแฟนบาสอย่างพวกเราจะได้เห็นความใกล้เคียงที่มากขึ้นไปอีก
อืม
ดังนั้นตอนนี้ค่ะเพื่อนๆรักใครชอบใครรักทีมไหนไม่จำกัดละใช่ไหมอยากจะรักทีมไหนชอบใครรักได้เลยค่ะ
อืม
เพื่อนๆสามารถเชียร์ได้เลย เพราะว่าตอนนี้นะคะ ทุกทีมมีโอกาสหมดเส้นภาษีที่ 2 จัดให้กับเพื่อนๆแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างกับกฎการสร้างทีมกฎการทำทีมแนวใหม่เทรนด์ใหม่ gen ใหม่ของ NBA คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ จีเดของเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยังคงเชียร์เลบรอนอยู่นะ